และนี่คือ สามสิบสี่ เครื่อง หกสิบแปด จอ หนึ่งล้านสี่แสนกว่าบาทจาก iHAVECPU ครับ สวัสดีครับผมนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ iHAVECPU ครับผมเปา iHAVE สวัสดีทุกคนด้วยนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ครับเราจะคุยกันถึงเครื่องคอม สามสิบสี่ เครื่อง หกสิบแปด จอตรงนี้ และมีอะไรอย่างอื่นอีกมากมายอีก ไม่ว่าจะเป็นตัวจอ ไม่ว่าจะเป็นสาย หรือว่าไม่ไม่ไม่ว่าจะเป็น ยู พี เอส ดังนั้นเนี่ยรวมกันทั้งหมดเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนสามหมื่นสามร้อยแปดสิบ บาทนั่นเองครับรายละเอียดจะเป็นยังไงก็ตามนี้ อันดับแรกนะครับลูกค้า เน้นสเปคค่อนข้างเยอะพอสมควรดังนั้นเนี่ยนี่คือเขาเรียกว่าแฝดสามสิบสี่ แล้วก็จะมีตัวจออีก หกสิบแปด จอ ซึ่งหมายความว่า หนึ่ง เครื่องเนี่ยจะใส่จอ สอง จอและจอเนี่ยเป็น Acer Nitro ที่เป็นตระกูล คิว จี สองสี่หนึ่ง วาย นั่นเองนะครับ ความละเอียดหน้าจอเนี่ยอยู่ที่ Full เอช ดี ครับ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบคูณหนึ่งพันแปดสิบ ยี่สิบสี่ นิ้วครับจาก Acer Nitro และ refresh rate สูงสุดถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ เฮิร์ตซ์ และเป็น panel ที่เป็น In Plane Switching หรือว่า ไอ พี เอส สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ เฉพาะตัวจอ ดังนั้นเนี่ยถ้าเป็นราคาต่อเครื่องจริงๆ แล้วจะอยู่ที่ หนึ่งล้านหกหมื่นหกพันสองร้อยเก้าสิบ นี่คือราคาเฉพาะเครื่องที่อยู่ตรงนี้นะครับ ยังไม่นับจอนะ เครื่องอย่างเดียว ไม่หนำซ้ำนะยังมีตัวสายที่เป็น DisplayPort to เอช ดี เอ็ม ไอ เพื่อให้มันแสดงผลได้ สอง จอ ราคาเส้นละ ห้าร้อยยี่สิบ บาทที่เป็น หนึ่งจุดห้า เมตร ยู พี เอส ครับจะเป็นตัว Syndrome Eco ทู ฮะ พัน วี เอ หกร้อยสามสิบ วัตต์ตัวนี้อยู่ที่ตัวละ สองพันห้าร้อยเก้าสิบ ก็ สองพันห้าร้อยเก้าสิบ คูณ สามสิบสี่ ไปก็ตามนั้นนั่นเองนะครับ ดังนั้นเนี่ยคือครบหมดแล้วประมาณนี้ แล้วหลักแล้วเครื่องนี้ผมดูว่าถ้าเครื่องละ สามหมื่นหนึ่งพัน ตรงนี้ เน้นที่ ซี พี ยู เน้นที่ แรม เน้นที่ตัวเมนบอร์ด การ์ดจอเป็นค่ายแดง เน้นความเสถียรภาพ เน้นความที่ดูแลรักษาง่าย ไม่ได้จุกจิกอะไรนะครับ ทั้งหมดแล้ว สามสิบสี่ เครื่องเนี่ยจะใช้เคสเดียวกันคือ iHAVECPU Gracia ซึ่ง iHAVECPU Gracia เป็นเคส iHAVECPU ที่เป็นตรงนี้เป็น Temper Glass เห็นไหมครับ โลโก้ไม่เยอะนะ โลโก้ไม่เยอะ ตรงนี้ไม่เยอะนั่นเองนะครับ ดังนั้นเนี่ย Temper Glass จะ สอง จุดปั๊บขึ้นมาใช่ไหม Temper Glass สอง จุด ซึ่งเป็นเคสที่ iHAVE ใช้ประกอบเยอะอยู่แล้วนั่นเองนะครับสี่พัดลมครับ หน้า สาม ข้างหรือด้านข้าง สาม พัดลม หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ด้านหลังเป็น สี่ พัดลมตรงนี้ และสังเกตดูนะ ถ้าเราปิดไฟเคสนะ ถ้าเกิดว่ามันจะไม่มีไฟ อาร์ จี บี สักดวง คุณสามารถปิดไฟได้ถ้าคุณไม่ชอบไฟ อาร์ จี บี แต่ว่าอันนี้ผม synchronize ไฟให้หมดละนั่นเองนะ เห็นไหมนี่คือเซตไฟให้หมดแล้วเป็น อาร์ จี บี ตรงนี้ ดังนั้นเนี่ยหน้าตาทุกอย่างเนี่ยจะเหมือนกันทั้งหมดนะครับสำหรับ ซี พี ยู เป็น Intel Core ไอ ห้า สิบสี่ห้าร้อย นะครับ ไอ ห้า สี่ห้าร้อย ก็เป็น เจ็ดสิบสี่ ละนะครับ เป็น Alder Lake สิบสี่ห้าร้อย สิบสี่ Core ยี่สิบ Thread Turbo ห้า กิกได้มีหนำซ้ำยัง Integrate Intel ยู เอช ดี Graphics เจ็ดเจ็ดศูนย์ เข้ามาได้อีกนั่นเองนะครับ ดังนั้นเนี่ย ไอ ห้า สี่ห้าร้อย เนี่ย sink เดิมเนี่ยมันไม่ไหวเนาะ พอ sink เดิมไม่ไหวเสร็จปุ๊บ จะถูกระบายความร้อนด้วย sink ลมที่ ราคาถูกนะ แต่ว่าสเปคโคตรโหด สเปคถือว่าดีมากเมื่อเทียบกับราคา มันคือ ไอ ดี Cooling เอส อี สองหนึ่งสี่ เอ็กซ์ ที Plus นั่นเองนะครับสี่ heat pipe ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ รมดำพร้อมเป็น สี่ heat pipe พร้อมพัดลมคู่ที่เป็น Dual Fan หนึ่งร้อยยี่สิบ มม พัดลมคู่ก็คือเป่าเข้าดูดออกตรงนี้ก็จบตรงนี้เมนบอร์ดถือว่าเป็นรุ่นที่อัปเกรดขึ้นไปจาก บี เจ็ดหกศูนย์ มันคือตัว ASRock บี เจ็ดหกศูนย์ เอ็ม ตัว Pro อาร์ เอส ซึ่งเป็นเมนบอร์ดที่ระดับบนๆแล้วนะภาคจ่ายไฟ เก้า เฟส connector ต่างๆเนี่ยพอร์ตต่างๆเนี่ยเรียกว่าครบนั่นเองครับ ใส่ Hyper ทู สี่จุดศูนย์ ได้ สาม ตัว ภาคจ่ายไฟ เก้า เฟส Type C ที่เป็น front rear ตรงนี้ ครบหมด สองจุดห้า Gigabit LAN Driver install แล้วเรียบร้อย ดังนั้นเนี่ยเมนบอร์ดถือว่าโหดอยู่นะ เอาเรื่องอยู่นะครับ และ Memory เป็นขนาดที่ค่อนข้างเยอะก็คือขนาด สามสิบสอง กิก สามสิบสอง กิกครับจาก Kingston Fury Beast ตรงนี้เป็น สิบหก กิกคูณสอง Dual Channel ที่ Bus Speed ห้าพันหกร้อย เมกะเฮิรตซ์จาก Kingston Fury Beast ตรงนี้ประกัน Lifetime ด้วยเนี่ยแรมเยอะ สามสิบสอง กิก การ์ดจอเป็น rx หกหกศูนย์ศูนย์ หรือว่า rx หกพันหกร้อย อีกการ์ดจอตัวหนึ่งที่คุ้มที่สุดจากค่ายแดงในราคา เจ็ดพันห้าร้อยเก้าสิบ ผมมองว่ายังไม่มีการ์ดจอตัวไหนที่มันสู้ได้นะ แรมให้มาเยอะครับ แปด กิก อาจจะอ่อนเรื่องของ Ray Tracing แต่ว่าถ้าแค่พลังดิบก็ถือว่าแรง ถ้าเล่น พับ จี เล่น Valo อะไรพวกนี้ถือว่าผ่านอยู่แล้ว แล้วก็รวมถึงรองรับ เอฟ เอส อาร์ นะครับ Fidelity Super Resolution ครับ อย่างเช่น เอฟ อาร์ สาม รองรับ เอฟ อาร์ สาม Frame Gen ต่างๆนานาก็คือรับหมด ดังนั้นเนี่ย rx หกพันหกร้อย ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับคนที่ไม่ต้องการให้งบประมาณการ์ดจอมันบานปลายมากมายขึ้นนั่นเองครับ Power Supply จะเป็นตัว Corsair ซี เอ็กซ์ หกห้าศูนย์ หกร้อยห้าสิบ วัตต์ แปดสิบ Plus Bronze ประกันตรงนี้ ห้า ปีนะครับ ประกัน ห้า ปี หกร้อยห้าสิบ วัตต์ แปดสิบ Plus Bronze ก็คือจ่ายไฟได้แบบหูเปิดได้ยาวๆ นั่นเองนะครับ Storage เป็น ดับเบิลยู ดี Black ครับ เอส เอ็น เจ็ดเจ็ดศูนย์ ครับ ห้าร้อย กิก Read ห้าพัน จะอยู่ตรงนี้จบเลยนะครับ จบเลย ดังนั้นเครื่องนี้ถือว่าค่อนข้างที่จะ balance กันเนาะทั้งทุกอุปกรณ์เลย แต่ว่ามันจะหนักไปที่ ซี พี ยู หนักที่เมนบอร์ด หนักที่ RAM นั่นเอง ไม่ว่าจะเป็น ไอ ห้า สี่สี่ห้าร้อย ที่พก core และ thread มาถึง สิบสี่ core ยี่สิบ thread และ motherboard ที่เป็นตัวบนๆ อย่าง ASRock บี เจ็ด ศูนย์ เอ็ม ตัว Pro อาร์ เอส RAM สามสิบสอง กิก ดี ดี อาร์ ไฟว์ Bus Speed ห้าพันหกร้อย เมกะเฮิรตซ์จาก Kingston Fury Beast และคู่กับการ์ดจอที่เป็น rx หกพันหกร้อย จาก ASUS ตัว Dual วี สาม ชุดน้ำระบายความร้อนไม่มีนะครับ ไม่มีชุดน้ำนะ มี sink ลมเป็น ไอ ดี Cooling เอส อี สอง หนึ่งสี่ เอ็กซ์ ที Plus ครับ นี่คือเครื่องอย่างเดียวตรงนี้ แล้วเคสเป็น iHAVECPU Gracia Power Supply จ่ายไฟเหลือเฟือจาก Corsair ซี เอ็กซ์ หกห้าศูนย์ หกร้อยห้าสิบ วัตต์ แปดสิบ plus Bronze Storage ห้าร้อย กิกจาก ดับเบิลยู ดี Black เอส เอ็น เจ็ดเจ็ดศูนย์ ครับ Read ห้าพัน ตรงนี้ก็จบไปนะครับ และตัวจอนะ Acer Nitro คิว จี สองสี่หนึ่ง วาย เอ็ม สาม ตรงนี้ที่เป็น ไอ พี เอส ยี่สิบสี่ นิ้ว เป็นจอที่มันราคาดีนะ ในราคาจอละ สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ลูกค้าคนเดียวสั่งทั้งหมด สามสิบสี่ เครื่อง หกสิบแปด จอมูลค่าทั้งสิ้น หนึ่งล้านสี่แสนสามหมื่นสามร้อยแปดสิบ บาท และอย่างที่ผมอธิบายไปว่า ถ้าผมประกอบคอมแบบนี้ได้ภายในวันเดียว สามสิบสี่ เครื่อง หกสิบแปด จอล้านกว่าบาททำได้ ประกอบเครื่องเดียวไหวชิวไหม สบาย และนี่คือ iHAVECPU นั่นเองครับ ฝากไว้ด้วยครับ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ถ้าคุณชื่นชอบคลิปนี้ แล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ